ตอนนี้นะคะเราก็มาอาบน้ำที่น้ำแกกนะคะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็กำลังจะขึ้นไป ที่กระท่อมนะคะ ตอนนี้แม่ๆกำลังเดินนำเราเดินทีหลังนะคะ เพราะว่าเรานี่คือแบบช้าสุดเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> เราชอบถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะ ก็เลยแบบช้ากว่าแม่ๆเขานิดนึงนะคะ นี่คุณแม่เขาไปนู่นแล้วนะคะ นี่กำลังลงดอยเนี่ยแดงๆนี่นะคะ นี่ไปแล้ว <laughs> เหลือแต่เรานะคะ ก็คืนนี้เราจะพาไปชม ยามค่ำคืนนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มาอาบ น้ำเสร็จแล้วนะคะ ที่แม่น้ำก็คึกคักมากนะคะ นี่ คือแบบเยอะมากๆ คืออาบน้ำเนี่ยประมาณ5 นาทีก็ไม่ได้นะคะ คือแบบ อายคนอื่นอะคือแบบอาบปุ๊บให้มันเย็นก็เสร็จแล้วนะคะ ไว้ค่อยไปอาบที่บ้านดีกว่านะคะ อาบนานเท่าไหร่ก็ได้เนาะแต่ที่นี่ดูนี่คือแบบคนอาบน้ำหมดเลยนะคะ ที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ย เยอะมาก <laughs> น่าสนุกมากๆนะคะ ถ้าแบบเป็น ช่วงสงกรานต์ถ้าเหมือนที่เชียงตุงอ่ะเขาก็น่าจะมาเล่นน้ำที่นี่ น่าสนุกคึกคักมากๆเลยนะคะ
ไปตุ่มตัวเนื้อไหน
เอาคุณแม่ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้บรรยากาศทางนี้คือแบบเยอะมากเลยเนาะน้องจะให้ดู ข้างหน้านะคะ คือเมื่อวานนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่านี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางแล้วเมื่อคราวนู้นอ่ะ เราอยู่ท้ายสุดนะคะ แต่วันนี้เราอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ นี่นะคะ คือตรงเนี้ยคือ มาอยู่ติด แม่น้ำแล้วนะคะพี่ทุกคนแค่คืนเดียวนะคะ ก็ รถนี่มาติดแม่น้ำเลยเนี่ย ดู ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนู้นนะคะ เนี่ย เยอะ <laughs> เยอะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปที่กระท่อมเรานะคะ กระท่อมไม่ใช่ที่รถนะคะ
อ๋อ ลืมใจเขาเนาะ
คุณแม่กับ
ไปยัง
พี่คำอี น้าคำอี ป้าคำอี <laughs> พูดหลายแบบหลายอย่างเลยนะคะ เรียกยังไงก็แบบชินแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะคะอู้คนทางนั้นเยอะ ก็จะไปทางนี้ดีกว่า นี่ คือแบบอยู่ติดแม่น้ำเลยนะคะ เสื้อผ้าแต่ละคน <laughs> วันแรกอะที่พามาอาบน้ำเนาะก็ รถยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะแต่ตอนนี้เยอะมาก ไม่เจอใครเลยนะคะยูทูบเบอร์หลายๆคนไม่เจอเลย มันกว้างเกินนะคะก็น่าจะมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ ฝั่งใครฝั่งมันอะไรแบบนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยเจอกันนะคะ ไม่ค่อยเจอหรือว่า <laughs> ไม่มาน่าจะมาแต่ว่าคนมันเยอะมากนะคะ ที่อยู่มันอยู่หลายที่นะคะ แต่ละคนก็เห็นบอกว่าจะมาเมืองแก๊ดนะคะที่เขาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊กอะไรแบบนี้เนาะแต่วันนี้ มาก็ไม่เจอใครเลยสักคนนะคะไม่เจอยูทูบเบอร์สักคนเลยนะคะตอนนี้ก็ ไว้รอดูคลิปแต่ละคนนะคะว่ามากันหรือเปล่านะคะแต่ว่าน้องนี่มาไม่เจอใครเลยสักคนนะคะก็วันพรุ่งนี้นะคะก็จะ พระครูบาบุญชุ่มนะคะก็จะออกจากถ้ำนะคะก็รอดู นะคะว่าจะเจอกันหรือเปล่านะคะแต่ละคน วันนี้เราก็ไปพักอยู่ที่ วิหารสีเหลืองๆข้างบนนี้ทั้งวันนะคะเพราะว่าร้อนมากก็ไม่มีที่พักนะคะที่กระท่อมก็พออยู่ตอน กลางคืนพอนอนนิดหน่อยนะคะนอนก็พลิกตัวไม่ได้แล้วนะคะแน่นเลยแต่ละคน นอนเบียกนอนอะไรกันเลยนะคะนอนติดกันหมดนะคะ ถึงแล้วถึงแล้วนะคะ โอ้คุณป้าเขาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันนั่งเฝ้าตรงนี้แล้ว ถึงสักทีนะคะ นี่นะคะก็ คุณป้ากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างในเนาะก็เลยแบบไม่กล้าถ่ายนะคะแต่ถึงกระท่อมนี้แล้วเลย ถึงแล้วถึงแล้ว
มังงอมังงอมังงอ
ตอนนี้นะคะก็แต่งหน้ามานิดนึงนะคะเมื่อกี้หน้าซีดเลยตอนที่อาบน้ำออกมานะคะตอนนี้ก็แต่งหน้าไปนิดนึงจะออกไปหาทานข้าวนะคะแต่ก็พาชมบรรยากาศยามค่ำคืนในปอยนะคะ ก็จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะพี่ๆทุกคน ตอนนี้กำลังเดินออกจากที่เราพักมานะคะ คนเยอะมาก ไม่ว่าเช้าหรือเย็นกลางวันนะคะคนแน่นเหมือนเดิม แต่ว่าเดินตอนเย็นแบบนี้ก็จะไม่ค่อยร้อนนะคะ แต่กลางวัน แล้วก็ตอน เที่ยงนี่คือแบบ ไม่ไหวเลย เหงื่อเดินไปนู่นแป๊บเร็วก็เหงื่อออกนะคะตอนนี้ไม่ออกเย็นสบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะก็เส้นทางที่เราจะไป ไหว้พระนะคะแล้วก็ไปทานอาหารที่ตรงไฟ วับปั๊บแป๊บๆตรงนู้นนะคะ เดินไประยะทางก็ไกล อยู่นะคะแต่ว่าคนก็เยอะนะคะ ก็ไปไหนมาไหนก็ ไม่ค่อยกลัวนะคะถ้าแบบคนน้อย ระยะทางมันก็จะไกลนิดนึงนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก รถก็แน่นนะคะ ทั้งคนทั้งรถเดินเส้นทางเดียวกันหมดเลย
ยอมไป กันเดียวกา
ใกล้ค่ำแล้วนะคะคนที่เพิ่งมาทยอยมาวันนี้ก็มีนะคะ
ก็เป็นลอกก็เป็นกล่าวนางกลาลองยัดมีลองตั้งโลกในพระราซึ่งอะไรเปลี่ยนสังกันวันยำเดี๋ยวโหเป็นโต คนโตมีโต
ตอนนี้ก็มาถึงที่เขาทำบุญ
เวลา นับป้าเทวดาก็เป็นที่
ที่ตอนเช้า
ยันอยู่ของวันยิ่งจัง
ที่เขา
ทางอ้อมกับผู้บางเหนือลาเทมาสีลา
มาทำบุญตรงนี้นะคะก็มาถึงแล้วเด้อ
เอตุมาจังเป็นที่มา เรียนจับผู้มา
ค่ะยินดีค่ะ
เจจับเรามาตั้งดวงไง
ไล่แม็กเขาให้แม็กนะคะ
ยัดทางดูและเขาเปิ้ลแยงเพียงยาดูขาจับละอันขาตั้งยาจีดา
ติดเลย นี่ที่เขาทำบุญนะคะ
อะไรดอกสีตั้งตั้งนี้มา
ที่ตอนเช้าตอนที่เรามานะคะพี่ทุกคน
เต้ตั้งหลวงปันดูจันทาตาสปาพุทธาสปาธัมมาสปาสังฆานุภาเวนา ยันเปโหโหตะโคตังลีวันปีมูสาคำพระธรรมตรัสปยานเจ้าเตียนกัน ไปศาสนาทัตตา ยามนั้นเมื่อไรอันว่ายามเจ้าอีกลาตายขาขึ้นว่านั้นสุขีหาอันมีเทกายสุขาจิตาสุขัง
โอ้
ปังปัญญาจอเปิ้นชาตาวัด
เริ่มมืดแล้ว ไปต่อไปต่อ <laughs> เริ่มมืดแล้วนะคะกำลังจะไปต่อตอนนี้เขาก็ปั่นเครื่องจักรนะคะ
นาภวันโตสัจนะ โอ้
เครื่องไฟ อ๋อ ปกติก็จะใช้ โซลาร์เซลล์นะคะแต่ว่าตอนนี้มันมีงานเนาะเขาก็เลยแบบเอาเครื่องจักรใหญ่ๆแบบนี้มาปั่นนะคะ แต่ว่าที่ชาร์จโทรศัพท์เราไม่มีนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะไม่ได้แบบเอาต่อไปที่เราพักนะคะพี่ทุกคน โอ้ <laughs> วิ่งตลอดเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึง ตรงนี้แล้วนะคะใกล้จะไปที่7 ชั้นนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนมานะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะก็จะไปชมกันที่ ที่เราไปกราบไหว้เมื่อตอนเช้านะคะที่7 ชั้นเนาะ คนมาข้างหลังเยอะมากนะคะยิ่งเดินมาก็ยิ่งมืดไปเนาะก็ระยะทางมันก็ไกลนิดนึงนะคะตอนนี้เมื่อกี้ที่เรามายังไม่ค่อยมืดขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดมาแล้วแต่ก็มีไฟใช้อยู่นะคะ ใกล้เดิน เข้าไปถึงแล้วนะคะ ก็ตอนเช้านี่คือสนุกเฮฮามากๆนะคะ มีแบบ การฟ้อนนะคะ ฟ้อนตามกองนะคะ แล้วก็ฟ้อนนกยุงนะคะ แล้วก็ โตเขาเรียกไงสิงโต มีฟ้อนแบบนั้นด้วยนะคะ ตอนเช้า แต่ตอนกลางคืนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรทำกันนะคะพี่ ก็ เมื่อคืน ไม่ได้มานะคะ ก็เลยแบบไม่รู้เนาะเพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วก็ มาเป็นวันแรกก็เลยเหนื่อย แล้วก็พักผ่อนไปนะคะคืนนี้เราก็ไม่พลาดนะคะพี่ๆทุกคน ก็เดี๋ยวไปเจอ กันที่นั่น เอ้ยฝนตกนะ ต้องมองเนี่ย ที่บ้านบ้านแบบที่เขาให้เช่าเนาะก็คือ มีไฟหมดทุกหลังคานะคะ ให้เช่า ที่บอกว่า10 แสน 10 แสนก็1 ล้านนะคะ จนกว่า งานเสร็จนะคะ เอา แม่เขาไปทางไหนแล้ว มาถึงแล้วนะคะ ถึงที่มันแล้วก็คือแบบตอนนี้มีทางแยกหลายแยกมากๆ ก็เลยแบบไม่รู้ว่า <laughs> คุณแม่กับ น้าคำผิง ไปทางไหนนะคะ นี่บรรยากาศ ยามค่ำคืนที่ 7 ชั้นนะคะ นู่น7 ชั้นอยู่นั่นนะคะ โอ้คนเยอะคนเยอะ ตรงนี้เขาทำอะไรทำไมคนแน่นจัง แจกของหรือเปล่าอ๋อไม่น่าใช่ โอ้ อุตส่าห์หาอยู่ตั้งนานเนี่ยคิดว่าไปไหนสอสอยไปแถวปุ่นเดียวจ่ายกันนะ <laughs> คิดว่าคุณแม่คุณเขาเดินไปถึงนู่นแล้วนะคะอุตส่าห์ดูไปที่แท้ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง <laughs> น้องก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่เนาะคือแบบถ่ายซ้ายถ่ายขวาก็มองไม่ค่อย เห็นนะคะ ว่าคุณแม่เขาไปถึงที่ไหนอะไรแบบเนี้ย โอ้โหทางแม่น้ำ แต่ว่ารถเยอะหน่อยนะคะ ยังอาบน้ำอยู่เลยแต่ละคน <laughs> เป็นนี่ แม่น้ำ ที่เราอาบเมื่อกี้ก็เป็นแม่น้ำสายนี้นะคะ แต่จะอยู่ข้างหางนู่นนะคะ อันนี้ข้างหัว โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> นู้นก็คึกคักมากเลยนะคะฝั่งนู้นที่เขาถวาย ถวายไม่ใช่คือ ทำบุญนะคะที่ ทำกับข้าวที่ทำบุญนะคะ ตอนนี้หอบเลย มาใส่แบบผ้าปิดปากแบบนี้อีกแล้วก็เดินแบบเนี้ยคือแบบมันหอบเนาะแล้วก็เหนื่อยรู้สึกหายใจไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะคะ ถึงแล้วถึงแล้วคนคึกคักมาก เดินมา 3-4 คนนะคะ ข้างหลัง นี่คุณแม่ 4-5 คนนะคะ อีก 5-6 คนไปก่อนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไปทางไหน แต่เราตอนนี้เรามา5 คนนะคะ มาด้วยกัน5 คน ที่ใกล้ๆแล้วนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนไม่มีไฟเลย ไฟดับหรือเปล่า ไม่ดับเนาะแต่ไฟไม่ค่อยเยอะนะคะ มืดมาก วันนี้ตลอด สายทางที่เราเดินมานะคะ คือมีคนติดกันแบบนี้ทุกที่เลยนะคะ คนแน่นคนแน่น ได้ยินเสียงที่เขาแบบ มีกอง ต่อยกองต่อยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ น่าคึกคักมากเลยอ่ะตอนนี้ เข้ามาใกล้แล้วก็คือแบบคึกคักมากนะคะ ยามค่ำคืน แต่ว่าตอนนี้ฝนตกมาแล้ว <laughs> คนก็เลยทยอยกลับนะคะ กลัวแบบจะไม่ถึงที่นอนนะ ที่นอนเราอยู่ไกลนะคะ คนที่มาก็มี คนที่ไปก็ เริ่มไปนะคะ เพราะว่าฝนตก ไปไหน เอาเลย แม่เดินนำเลยว่าจะไปทางไหน เปิ้นถือตั้งใจเนาะบ้านเนาะ ต้อง
ปุระมายาอนุวิสา
ด้วย
จังอยู่เขาก็อยู่ว่าเพิ่นนั่งบ่เต็มที่
กองยากมากเลยนะคะ กำลังตีกอง
ปุระติมายาอนุวิสายา สาเบอริยา อเวราวันตุอายาปสาวันตุอานิกาวันตุสุขิยาตานังอริยาตุ ปุระติมายาอนุวิสายา
ไปทางไหนบ้างไปทางไหนบ้าง
สัพเพอนาริยา เวราวันตุ อายาปสาวันตุ นิกาวัน
โอ้ข้างในแน่นเลยนะคะเต็ม
สุขิยาตานังอริยาตุ ปุระติมายานุวิสายา
เออนี่นะ
สาเบเทวา
สะพาน
อเวราวันตุอายาปสาวันตุอาริกาวันตุสุขิยาตานังอริยาตุ ปุระติมายานุวิสายา สาเบมนุสาอเวราวันตุอายาปสาวันตุอานิกาวันตุสุขิยาตานังอริยาตุ
อ๋อ
ปุระติมายา
ข้างในคือแบบ
นุวิสายา
เต็มแล้วนะคะเราก็เลยจะมากราบไหว้
สาเบวินิปาติกา
อยู่ข้างนอกนะคะ
อเวราวันตุอายาปสา
ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่ที่กระท่อมนะคะที่เราพักแล้วนะคะเมื่อกี้ไปถึงที่นู่นพอเราไหว้พระกราบอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ฝนมาถล่มฝนมาไล่เรากลับเลยนะคะก็เลยแบบกลับมาแล้วเนาะตอนนี้ก็กำลังจะพักผ่อนนะคะ นี่ มืดมาก <laughs> บอกว่ากระท่อมนะคะคือแบบไม่ใช่กระท่อมนะคะนี่เป็นรถนะคะ รถแล้วก็ นอนอีบกันในนั้น 5-6 คนนะคะผู้หญิงหมด อะไรคือแบบยังไงอะพลิกตัวแทบไม่ได้นะคะนอนอยู่ในนี้ 5-6 คน แน่นเลยนะคะ ค่ะก็ เมื่อกี้นี่ก็ได้ข่าวว่าคือแบบเขากระชากกระเป๋าอ๋อเขาขโมย ตังค์นะคะคือ ทอง3 บาทนะคะแล้วก็ เงินสาม
300,000 น่ะ
เงินคือก็
300,000 ว่ะ
300,000 อ๋อ 300,000ค่ะ 300,000 กว่าๆนะคะ คือแบบเขากระชากนะคะเมื่อตะกี้คือแบบ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันเจ้าเขาบอก350,000กันใช่ไหมเออ35,000เงินไทยไม่ใช่เหรอ
35,000
อ๋อไม่ใช่300,000นะคะ คือพูดผิด
เปิ่นปาดสายท้องกำเดียวอ่ะ
35,000 ใช่ 35,000 บาทนะคะคือแบบ
ว่าจะติวเขานี่แยง
เขากระชากแบบนี้คือแบบคนมืดเนาะ
เขา มันคอนไปจากตัวกำเดียวน่ะ
ก็น่ากลัวมากนะคะเมื่อกี้คือแบบ
ท้องเอาเกตังหลังว่า
ฝนตกด้วยแล้วก็
โอ้มึงว่า
คนก็วิ่งกลับนะคะ คือแบบขยงขยงเลยนะคะคนไหนช้าก็คือแบบ
เดี๋ยวเรามาพอไปทางนี้อย่างเงี้ย จะคนก็
เป็นเหยื่อเนาะเขาก็แบบอยู่คล้ายๆเหมือนกระท่อมอะไรอย่างนี้มองอยู่ตลอดนะบางคนที่แบบเขาจะขโมยอะไรแบบเนี้ย ก็เลย คนไหนช้ากว่าก็คือแบบเป็นเหยื่อก็เลยแบบโดนไปนะคะ ทอง 3 บาทนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวถูกอ่ะเขาเป็นไปทางเดียวอ่ะ
เงิน 35,000
ไปมาอยู่ ไปทางเดียวเขาก็ไปบายอ่ะ
บาทไทยนะคะพี่ๆทุกคนก็ น่ากลัวมากๆเนาะก็คือแบบ เราก็เปิดไฟอยู่ตรงนี้นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนเยอะอยู่นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดต เราจะไปทำอะไรที่ไหนต่ออีกนะคะ พี่ๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ยามค่ำคืนนะคะ นี่คือแบบ <laughs> แม่ๆกำลังทานข้าวนิดๆหน่อยๆนะคะ โอ้รถมา โอ้ เป็นทางเขาด้วย ไม่เป็นไรคือแบบทางข้างหลังเราแบบกว้างมากนะคะ โอ้ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อกี้ไม่สว่างเลยอะ <laughs> รถโอ้ไปแล้ว โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ ก็จะพักผ่อนกันแล้วนะคะ พักอยู่ที่ นี่ไงคือตอนนี้ เป็นผู้หญิงหมดนะคะ ที่อยู่นี่1 2 3 4 5นะคะ6แล้วก็7นะคะ8 9ผู้หญิงหมดนะคะ ตอนนี้9คน ปิดแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย มาอีกแล้วมาอีกแล้วสว่างมาก เอาโรแสงนะ สะท้อนแสงมากเฮ้ยเสียวข้างหลังเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไปจริงๆแล้วเด้อบาย <laughs> บาย โอ้โหตอนนี้นะคะคือเขาปล่อยโคมไฟขึ้นฟ้านะคะ คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ นี่ <laughs> ตอนนี้ เราก็ กำลังจะ ทำกระท่อมนะคะแล้วกระท่อมเอาผ้าเนี้ย
มาทำที่นอนนะคะ เพราะว่า นอนเบียดกันในรถ หลายคืนแล้วนะคะ นอนไม่ค่อยสบายเนาะก็ไปเห็นเขาขายอันนี้พอดีนะคะ เจ้าของรถเขาก็เลยแบบซื้อมานะคะ ซื้อมาจะทำที่นอนนะคะ ตอนนี้ จะนอนข้างล่างนี้นะคะ
ไอ้นั่นมันถึงกลาง เอาจึง